สวัสดีครับ Morning Insight เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มต้นลงทุนวันนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 มิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับภาวะการลงทุนเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างผันผวนนะครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายรวมถึงช่วงกลางคืนนะครับ ที่ช่วงบ่ายบ้านเราเนี่ยมีการแถลงการนะครับจากทางแบงก์ชาตินะครับในเรื่องของผลการประชุมกนง.นะครับว่ามีมติการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้อยู่ที่ระดับ 0.5% นะครับแต่ว่ามีการปรับประมาณการเศรษฐกิจลดลงนะครับรวมถึงช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับก็มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจจากทาง IMF ลดลงด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับของไทยเราเนี่ยแบงก์ชาตินะครับเขาก็มีมตินะครับเป็นเอกฉันท์ในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะครับอยู่ที่ระดับ 0.5% นะครับแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยเขาก็มีการประเมินต่อนะครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มีแนวโน้มที่จะหดตัวมากกว่าประมาณการเดิมเอาไว้นะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่รุนแรงมากกว่าที่คาดการณ์กันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแบงก์ชาติโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็มองว่าจากนโยบายทางการเงินนะครับ การคลังเนี่ยที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายนะครับรวมถึงการคลังเนี่ยที่มีในเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับรวมถึงงบประมาณต่างๆเนี่ยออกมาช่วยลดผลกระทบการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดตรงนี้ได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับแบงก์ชาติเขาก็มีการปรับประมาณการออกมาใหม่นะครับในปี 2563 นะครับว่า GDP ปีนี้นะครับจากเดิมเนี่ยเขาประมาณการเอาไว้ว่าจะหดตัวอยู่ที่ ติดลบ 5.3% นะครับก็หดตัวประมาณ 8.1% นะครับก็หดตัวมากกว่าที่คาดเอาไว้นะครับรวมถึงในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกของไทยเนี่ยนะครับน่าจะให้ผลกระทบที่รุนแรงกว่าที่คาดเอาไว้นะครับโดยส่งออกเนี่ย คาดว่าจะติดลบนะครับประมาณ 10.3% นะครับจากเดิมเนี่ยที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าส่งออกจะติดลบประมาณ 8.8% นะครับขณะที่นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะครับ คาดว่านะครับน่าจะเหลือแค่ประมาณ 8 ล้านคนเท่านั้นนะครับจากเดิมเนี่ยมีการประมาณการเอาไว้นะครับอยู่ที่ 15 ล้านคนนะครับในส่วนของการบริโภคภาคเอกชนนะครับก็จะติดลบประมาณ 3.6% นะครับจากเดิมที่ประมาณการเอาไว้เนี่ยติดลบประมาณ 1.5% ขณะที่ในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนก็จะติดลบประมาณ 13.8% จากเดิมที่คาดว่าน่าจะติดลบประมาณ 4.3% นะครับโดยมีในเรื่องของแค่การลงทุนภาครัฐเท่านั้นนะครับที่จะ คาดว่าน่าจะขยายตัวเป็นบวกนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 5.8% นะครับเท่ากับประมาณการเดิมนะครับส่วน GDP ไทยของเราปีหน้านะครับคาดว่าน่าจะขยายตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5% จากเดิมเนี่ยที่ประมาณการเอาไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากการแถลงการตรงนี้นะครับก็ทำให้ภาวะการลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนเนื่องจากว่า นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างวิตกกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยชะลอตัวมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับรวมถึงอาจจะใช้เวลาฟื้นตัวนะครับนานกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของไทยบ้านเรา ในส่วนของช่วงกลางคืนนะครับก็มีรายงานจาก IMF ออกมานะครับก็ในส่วนของ IMF นะครับเขาก็มีการเปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับหรือว่า World Economic Outlook นะครับหรือว่า WEO นะครับในเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งตัว IMF เนี่ยเขาได้มีการปรับลดการประมาณการเศรษฐกิจโลกปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับแล้วก็มีการเตือนออกมานะครับเล็กๆว่าสถานะทางการคลังของรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยนะครับอาจจะทรุดตัวลงนะครับจากการทุ่มงบประมาณเพื่อ ลดการแพร่ระบาดนะครับรวมถึงลดการผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับขณะเดียวกันเนี่ย IMF เขาก็มีการระบุต่อนะครับว่าวิกฤตในเรื่องของปีนี้นะครับต่างจากวิกฤตที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสร้างความไม่แน่นอนนะครับต่อการฟื้นตัวใน ต่อเศรษฐกิจในระดับค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงในรายงานนะครับเขาก็มีการระบุออกมานะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยได้ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับแล้วก็การฟื้นตัวนะครับอาจจะล่าช้ากว่าที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับจากภาพมุมนี้นะครับนักลงทุนก็ค่อนข้างจะกังวลกันต่อเนื่องนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ ในส่วนของ IMF นะครับเขาก็มีการระบุออกมานะครับว่าธนาคารกลางนะครับรวมถึงรัฐบาลต่างๆเนี่ยยังคงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ในเรื่องของมาตรการสนับสนุนนะครับในเรื่องของทั้งการจ้างงานนะครับภาคธุรกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ IMF เนี่ยเขามีการปรับประมาณการใหม่นะครับว่าในส่วนของตัวการขยายตัวทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับจะหดตัวลงนะครับประมาณ 4.9% ในปีนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนเนี่ยเขามีการปรับประมาณมีการประมาณการเอาไว้นะครับว่าจะขยายตัว ลดลงนะครับประมาณ 3% นะครับแต่ปีนี้มีการปรับประมาณการใหม่นะครับ หดตัวอยู่ที่ประมาณ 4.9% นะครับขณะที่ในส่วนของสหรัฐนะครับ ก็มีการปรับประมาณการใหม่นะครับว่าน่าจะหดตัวลงนะครับ 8% นะครับในปีนี้นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับประมาณการเอาไว้ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะหดตัวประมาณ 5.9% นะครับก่อนที่ปีหน้านะครับจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 4.5% ในส่วนของตัวยูโรโซนนะครับปีนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณการใหม่น่าจะหดตัวอยู่ที่ประมาณ 10.2% นะครับจากเดิมเนี่ยประมาณการเอาไว้อยู่ที่หดตัว 7.5% นะครับ ในส่วนของจีนเองนะครับก็ ค่อนข้างจะออกมาเป็นบวกมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นบวกน้อยลงนะครับกว่าการประมาณการครั้งที่แล้วนะครับซึ่งจีนเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นประเทศขนาดใหญ่เป็นประเทศเดียวนะครับที่ขยายตัวเป็นบวกได้ในปีนี้นะครับซึ่งการปรับประมาณการใหม่นะครับจีนเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ 1% ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับประมาณการเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 1.2% นะครับแล้วก็ปีหน้านะครับ IMF คาดการณ์กันว่าจีนเนี่ยน่าจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 8.2% นะครับ ซึ่งสอดคล้องนะครับกับตัว WTO นะครับหรือว่าองค์การการค้าโลกนะครับเขาก็มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่า มูลค่าการค้าทั่วโลกนะครับจะปรับตัวลงนะครับประมาณ 18.5% ในไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับก็เป็นผลจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับก็หลายๆฝ่ายนะครับก็มองว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับน่าจะหดตัวมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาเนี่ยในการฟื้นตัวมากกว่าเดิมนะครับ ไปดูในส่วนของภาวะการลงทุนเมื่อวานนี้กันนะครับในส่วนของเซ็ตเราเมื่อวานก็ปิดอยู่ที่ระดับ 1,333.43 จุดนะครับลดลงประมาณ 1.7% มูลค่าการซื้อขายประมาณ 60,800 ล้านบาทโดยประมาณ เมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่า หุ้นไทยเราเนี่ยช่วงเช้าก็ปรับตัวอยู่ในแดนบวกนะครับหลังจากที่มีการแถลงจากทางกนง.เนี่ยนะครับก็ปรับตัวอยู่ในแดนลบนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะกังวลนะครับเกี่ยวกับการปรับประมาณการทางเศรษฐกิจของทางกนง.นะครับว่าจะหดตัวมากกว่าที่คาดเอาไว้อยู่ที่ติดลบ 8.1% นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการติดลบต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณนะครับว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะครับอาจจะแย่กว่าที่ประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของตัวหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีแรงหนุนนะครับจากกลุ่มแบงค์ที่ยังยืนบวกได้แต่อย่างภาพรวมเนี่ยนะครับในระยะยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มแบงค์ก็ยังคงกดดันนะครับจากการที่ธปท.เนี่ยนะครับลดการคาดการเติบโตของเศรษฐกิจไทยลงนะครับรวมถึงการขอให้แบงค์พาณิชย์เนี่ยนะครับงดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับก็ทำให้มองได้ว่าธปท.เนี่ยมีการประเมินเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักแล้วก็ฟื้นตัวได้ช้านะครับทำให้กลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับอาจจะยังดูไม่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าอาจจะฟื้นตัวได้ช้าที่สุดในเมื่อเทียบกับบรรดากลุ่มอื่นๆนะครับในส่วนของวันนี้นะครับหุ้นไทยเราก็น่าจะเจอแรงกระแทกจากภาวะการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจของ IMF เมื่อคืนนี้นะครับรวมถึงตามตลาดหุ้นของฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวลงนะครับ ในส่วนของนิเคอิ225เมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับเมื่อวานนิเคอิลดลงประมาณ 0.07% ปิดอยู่ที่ระดับ 22,534.32 จุดนะครับในฝั่งของยุโรปนะครับก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับก็ยุโรปเนี่ยเมื่อวานก็ได้รับผลกระทบนะครับจากความกังวลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยกำลังจะพิจารณาเรื่องของการเก็บภาษีนำเข้าของสินค้ายุโรปนะครับซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะกังวลกันในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจด้วยนะครับก็ในส่วนของ Euro Stoxx 600นะครับติดลบประมาณ 2.78% CAC 40 ของฝรั่งเศสติดลบประมาณ 2.92% DAX เยอรมันติดลบประมาณ 3.43% แล้วก็ฟุตซี่100ของอังกฤษติดลบประมาณ 3.11%ในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐนะครับนอกจากในเรื่องของนักลงทุนจะกังวลในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วนะครับที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ หลายฝ่ายนะครับก็เริ่มมีความกังวลอีกครั้งนะครับว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์เป็นครั้งที่2หรือเปล่าสำหรับตัวสหรัฐนะครับรวมถึงในนอกจากนี้นะครับทางนักลงทุนเนี่ยก็ยังกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ IMF เนี่ยมีการปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกรวมถึงสหรัฐลงด้วยนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นฝั่งดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับปรับตัวลดลงไปประมาณ 0.72% S&P 500 นะครับติดลบไปประมาณ 2.59% แล้วก็ NASDAQ นะครับติดลบประมาณ 2.19% ในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์เมื่อวานนี้นะครับตัว WTI นะครับก็ ลดลงประมาณ 5.9% นะครับปิดอยู่ที่ระดับ 38.01 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วน Brent นะครับติดลบประมาณ 5.4% ปิดอยู่ที่ระดับ 40.31 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนของทองคำเมื่อวานนี้นะครับก็ได้รับแรงกดดันนะครับจากการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ทำให้ทองเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับประมาณ 0.39% ปิดอยู่ที่ระดับ 1,775.1 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้นะครับเราก็มองว่าทั้งหุ้นไทยนะครับรวมถึงฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับน่าจะได้รับแรงกดดันนะครับจากการปรับประมาณการเศรษฐกิจของทั้ง ตัวกนง.นะครับรวมถึง IMF นะครับก็ทำให้ในเรื่องของภาวะการลงทุนในวันนี้นะครับน่าจะอยู่ในแดนลบนะครับแล้วก็ยังคงผันผวนต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นรวมถึงกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะครับสำหรับ Morning Insight ประจำวันนี้สวัสดีครับ